สวัสดีครับพวกเราที่รักทุกคน ผมลองเทส การออก Facebook Live หรือการถ่ายทอดสัญญาณ ในเช้าวันนี้ ซึ่งเป็นห้องทำงาน เล็กๆของผมที่เรียกว่าห้องสมุดส่วนตัวอยู่ในบ้าน แล้วก็ลอง จัด องค์ประกอบหรือว่าจัดฉากดูว่าถ้าเราจะมาพูดคุยกันที่นี่ทุกๆเช้าเราจะ ได้รับ ประโยชน์หรือได้รับโอกาสที่จะแบ่งปันความรู้สึกดีๆด้วยกันผมก็แค่ปรับระบบนะฮะตอนนี้กำลังลองดูว่ามันจะออกมาในอารมณ์ไหนแต่ก็อยากจะบอกว่าทั้งหมดนี้คือส่วนหนึ่งของการแบ่งปันประสบการณ์เดี๋ยวผมลองขยับนิดหนึ่ง โอเค ก็เป็นความรู้สึก ที่เรากำลังจะ จัดกระบวนการของการ ใช้กับ ระบบจิตใต้สำนึกซึ่ง มันจะทำให้เรา สามารถที่จะใช้ชีวิตในแต่ละวันอย่างเป็นอิสระหรือเป็นตัวของตัวเองนะครับถือว่าเป็นการเทสหน้ากล้องนะครับนี่เป็นห้องสมุดในห้องทำงานของผมหรือห้อง หนังสือเล็กๆที่ รวบรวม งานเขียนหรือว่าหนังสือที่ผมสนใจ วันนี้เช้านี้สดใสไหมครับมีความสุขแล้วก็ขอบคุณพวกเราทุกคน <laughs> ที่ได้มาสัมผัสกับบรรยากาศแบบเป็นตัวของผมจริงๆนะครับสวัสดีทุกท่านเลยครับไม่ว่าเป็น แฟนพันธุ์แท้หรือท่านที่สนใจในเรื่องของการวิวัฒน์ พัฒนาจิตไปสู่ความรู้สึกมั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือความสำเร็จความสุขเรามีช่วงเวลาของเช้าวันนี้ที่เรารู้สึกถึงความสำเร็จรู้สึกถึงความสุขรู้สึกถึงความหมายของชีวิตรู้สึกถึงการให้คุณค่าของตัวเอง นะครับก็เป็นช่วงเวลาที่สบายๆนะทุกวันดีหมดที่สำคัญที่สุดก็คืออย่ามากดดันตัวเองอย่ามา อะไรมีข้อแม้ อย่าใช้ชีวิตแบบหยุมหยิมเรื่องมาก หรือใช้ชีวิตแบบชอบตัดพ้อ นะโอดครวญตีโพยตีพายหรือสุดท้ายชีวิตก็จะกลายเป็นว่าทุกอย่าง ที่เรา ได้รับคือสิ่งที่เรากำลังต่อต้านกำลังปฏิเสธและสุดท้ายเราก็ไม่ค่อยจะ พอใจกับสิ่งที่ เราได้รับหรือสิ่งที่เราเผชิญอยู่จริงๆสิ่งที่เกิดขึ้นมักดีเสมอ มันดีจากการที่เรารู้สึกดีกับชีวิตมันดีกับการที่เรารู้สึกดีกับตัวเองและผมเชื่อว่านี่คือส่วนหนึ่งของการ ถ่ายทอดสัญญาณที่จะพูดคุยกับพวกเราแบบเห็นหน้าเห็นตากันนะฮะก็เป็นช่วงเวลาที่ รู้สึก เป็นความรู้สึกสบายๆในบ้านเล็กในป่าใหญ่ในช่วงเวลาที่ผมได้มีเวลาอยู่กับตัวเองผมมีความสุขครับขอบคุณทุกคนนะครับแล้วเดี๋ยว ติดตามการถ่ายทอดสัญญาณในช่วงเวลาต่อไปนี่เป็นการทดลองนะเป็นการทดลอง ทดลองแหละทดลอง ไลฟ์ดูนะในห้องสมุดให้ในห้องหนังสือของผมนะดูว่ามุมแสงมุมไฟความรู้สึกที่เราจะ พูดคุยกันถ่ายทอดกันจะเป็นความรู้สึกที่เป็นกันเองมากขึ้นมีเวลาเจอกันมากขึ้นขอบคุณทุกคนครับรู้สึกถึง การไว้วางใจตัวเองอย่าไป กดดันตัวเองอย่าไปตัดสินตัวเองและที่สำคัญที่สุดก็คือ เลิกสักทีกับการไปเลียนแบบคนอื่น แล้วก็ไปใช้ชีวิตในแบบที่เป็นอย่างที่อะไร ที่มันไม่ใช่ตัวเราจริงๆ ใช้ชีวิตในแบบเป็นตัวเราจริงๆเคารพในตัวเองนับถือในตัวเองมีความรักและมีความ กรุณาในชีวิต ชีวิตมันไม่ได้ง่ายนักหรอกแต่มันก็ไม่ได้ยากและที่สำคัญคือมันไหลลื่นไปตามกระแสแห่งสติปัญญา แห่งความสงบสุขแห่งความรักแห่งสันติสุขแห่งหัวใจที่งดงามและนี่คือส่วนหนึ่งของการทักทายกันในการไลฟ์สดวันนี้นะครับคิดถึงพวกเราจริงๆเพราะปกติผมไม่ค่อยได้มีโอกาสไลฟ์สดแบบ เห็นหน้าเห็นตากันก็หวังว่าในช่วงนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการลอง สิ่งใหม่ๆในช่วงของ New Normal ในช่วงของ อะไรของวิกฤตที่เรากำลังเปลี่ยนมันให้กลายเป็นโอกาส ให้กลายเป็นสิ่งที่มันสุดยอดที่สุดสำหรับพวกเราทุกคน ขอบพระคุณจากหัวใจนะครับและพบกับผมใน การไลฟ์สดหรือว่าในการเผยแพร่สัญญาณในตอนต่อไปด้วยความรักและด้วยความขอบคุณจากหัวใจครับสวัสดีครับ